สวัสดีครับ Dodonny Channel ครับ วันนี้เราจะมาฝึก Bottom turn Round house แล้วก็ Cut back ในคลิปเดียวเลย ไป สำหรับการเล่น Bottom turn ครับ คือการจินตนาการภาพว่าเราจะเลี้ยวจากด้านล่างของคลื่นขึ้นสู่ยอดคลื่นแล้วก็ลงมาเลี้ยวจากด้านล่างขึ้นสู่ยอดคลื่นสลับกันไปมาอย่างนี้ครับสำหรับการเล่นเซิร์ฟ
เรามาเริ่มจากการฝึก Bottom turn กันก่อนครับ วางกรวยสลับฟันปลาทะแยง 45 องศาครับ Backside Bottom turn เมื่อใกล้ถึงจุดเลี้ยว ย่อตัวลง วางน้ำหนักไว้ที่ขาด้านหน้า โน้มตัวลงแล้ววาดมือลงมาเหมือนจะแตะที่จุดเลี้ยวครับ เมื่อผ่านจุดเลี้ยวมายืดตัวขึ้นเตรียมพร้อมที่จะเข้าจุดเลี้ยวต่อไป Frontside Bottom turn ครับ เมื่อใกล้ถึงจุดเลี้ยว ย่อตัวลง วางน้ำหนักไว้ที่ขาด้านหน้า โน้มตัวไปข้างหลัง วาดมือลงมาเหมือนจะแตะที่จุดเลี้ยว เมื่อผ่านจุดเลี้ยวมายืดตัวขึ้น พร้อมที่จะเข้าจุดเลี้ยวต่อไป เราลองมาทำแบบต่อเนื่องกันดูครับ
Back คืออะไร Cut back คือการเลี้ยวกลับ 180 องศา เรียกง่ายๆคือมาทางไหนกลับทางนั้นนะครับ
Cut back วางกรวยฝึกแบบนี้ครับ จะฝึกเป็นรูปตัว S ก็ได้ครับ หรือว่าจะ U-turn กลับเลยก็ได้ ลองฝึกดูทั้ง Front side และ Back side นะครับ ต่อไปเราเอา 2 ท่านี้มารวมกันครับ Back side bottom turn ต่อด้วย Front side cut back ย่อตัวลงทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้า ยืดตัวขึ้นเมื่อเข้าโค้งย่อตัวลงอีกครั้ง ผ่านจุดโค้งมายืดตัวขึ้น Front side bottom turn ต่อด้วย Back side cut back ย่อตัวทิ้งน้ำหนักตัวไปด้านหลัง ยืดตัวขึ้นย่อตัวอีกทีตอนเข้าโค้ง ยืดตัวขึ้นหลังผ่านโค้งไปแล้ว
ครับสำหรับ round house round house คืออะไร round house คือการเล่นเป็นวงกลมครับ ทั้ง back แล้วก็ทาง front
กำหนดจุดหมุนขึ้นมา 1 จุดครับ ก็เล่นให้เป็นวงกลมทั้ง backside และ frontside เลยครับ แล้วลองเอาสองท่านี้มาต่อกันดูครับ Bottom turn มาต่อด้วย Round house ครับ สังเกตดูครับมันจะคล้ายกับ Bottom turn Cut back ต่างกันที่ Round house เล่นเป็นวงกลม
สำหรับการฝึก Bottom turn Round house and Cut back ครับ ถ้าเลือกสถานที่ได้ให้มีความ slope เล็กน้อย เราจะได้เริ่ม Bottom turn จากด้านที่ต่ำกว่า ขึ้นทางที่สูงกว่า จะได้สนุกในการฝึกครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
วางกรวยเพื่อฝึกแบบนี้ครับ เริ่มจาก Backside Bottom turn พ้นโค้งมายืดตัวขึ้น ย่อตัวอีกครั้งตอนทำ Round house หลังจากนั้นยืดตัวขึ้น ย่อตัวลงอีกครั้งตอนทำ Cut back เท่านี้ก็จบการเล่น 3 ท่าต่อเนื่องแล้วครับ แต่ตอนจบของ Cut back ยังมีวิธีเล่นอีก 2 แบบครับ 1 คือ Cut back แบบยกล้อครับ 2 ก็คือ Cut back แบบ Snap ครับ คราวนี้เรามาดูฝั่ง Front Side Bottom Turn กันบ้างครับ Bottom Turn มายืดตัวขึ้น ย่อตัวอีกครั้งตอนทำ Back Side Round House ยืดตัวขึ้น แล้วย่อตัวอีกครั้งตอนทำ Cut Back ดูวิธีจบด้วย Cut Back แบบยกล้อกันครับ ต่อไปเป็น Cut Back แบบ Snap ครับ ไม่ว่าจะเป็น Back Side หรือ Front Side Bottom Turn Round House และ Cut Back ทุกท่าใกล้เคียงกัน ต่างกันแค่ระยะเวลาในการทิ้งน้ำหนักตัว และองศาในการบิดตัวเท่านั้นครับ มาลองทำท่า Front Side กันดูครับ ทำท่า Back Side กันดูบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับคลิปนี้หากมีคำถามหรือติชมนะครับผมสามารถพูดคุยแนะนำพวกเราที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ